สวัสดีครับลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ครับ วันนี้ วันที่ 25 มิถุนา 2565 วันนี้ได้ขึ้นหลังคา มาติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เพิ่มแล้ว เมื่อก่อนมีอยู่ 3 แผงครับ ด้านบน 3 แผง นี้มาทำ รางจับ ต่อเพิ่มอีก 5 แผงครับรวมเป็น 8 แผง หลังคา C-PAC นะครับ รางจับนี้ก็ทำด้วยเหล็ก กล่อง1x1 กาวาไนท์นะครับไม่เป็นสนิม แล้วเราก็ ทำลิงก์ขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่จะสอดไป ใต้หลังคาเนี่ยสอดไปด้านนี้ แล้วด้านพอสอดไปด้านในก็เป็นตะขอเกี่ยวแบบนี้นะครับเหมือนกับ เหล็กเกี่ยวหลังคากระเบื้องร้อนคู่ครับ แล้วพอเรา เพเยอกระเบื้องนี้ขึ้นมาแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ดึงกลับมาให้มันล็อกนะครับ ระยะเราก็วัดให้เท่ากันทุกอันนะครับแล้วระยะ นี้เราก็เผื่อด้วยว่าให้มาตรงกับเหล็ก เพื่อที่จะยิงจับได้ พอเรายิงจับด้านนอกเสร็จทุกอัน เราค่อยขึ้นไปใต้หลังคาบนเพดานครับไปยิงจับ เหล็กด้านในให้ติดกับเหล็ก แปรของหลังคาที่เป็นเหล็กอยู่ด้านในนะครับ เหล็กนี้เป็นเส้นยาวครับแล้วก็เรายกระดับเพื่อที่จะตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้เหล็กกล่องอีกชิ้นหนึ่งยาว 20 เซนนะครับ เชื่อมติดกันไว้เลยระยะเราก็วัดไว้แต่ละแผ่นแต่ละแผ่น แผ่นขนาดนี้340 วัตต์ความกว้างก็99 เซนครับ แล้วเราก็เผื่อ ระยะห่างระหว่างแผ่นไว้2 เซน ก็เป็นจากด้านนู้นมาด้านนี้ก็101 เซน แล้วเราก็กะให้นี่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ20 เซนก็คงจะสบายสบาย นี่ด้านนี้ครับทำคนเดียวครับ ที่จับแผงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะยกแผงขึ้นมาครับ ลำบาก ตรงยกแผงนี่ครับ ค่อยๆยกขึ้นมา แผงน้ำหนักประมาณ20 กิโลครับ พออยู่บนหลังคาแล้วมันก็ เราต้องระมัดระวังที่เรา ความปลอดภัยด้วย ก็ใช้เชือกช่วยครับ ถ้าไม่ถนัดก็ใช้เชือกมัดแผงแล้วค่อยๆลากขึ้นมา ให้แผงอยู่ในกล่องก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาแกะกล่องข้างบน เพื่อจะได้เวลาลาก กลับบนหลังคาจะได้ แผงจะได้ไม่เป็นรอย นี่บรรยากาศมีหลังคาบ้านลุงโอ๋ นี่ครับนี่ให้ดูบรรยากาศครับมีสวน ของเพื่อนครับไม่ใช่ของลุงโอ๋นะนี่มีบ่อเราเลี้ยงปลาด้วย บรรยากาศดีครับ ชนบทครับ สตูลครับที่นี่สตูลอำเภอเมืองครับ ตอนนี้ก็แดด ร่มให้หน่อยหนึ่งเมื่อกี้แดดจัดมากตอนนี้เมฆมาบังแล้ว โอเค ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เพิ่มอีก 5 แผง นี่ครับ ใช้เวลาเกือบทั้งวันไปเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าแล้ว แดดเริ่มร่มแล้วครับ ตอนเอาแผงขึ้นช่วงเที่ยง แดดดีมาก ก็ขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบหน่อย เพราะทำอยู่คนเดียว ให้เมียกับลูกช่วยส่งแผงจังหวะที่เอาแผงขึ้นมาบนหลังคา เนี่ย พอขึ้นบนหลังคาเราก็พยายามพาเลื่อนมาทีละนิดทีละนิดเพราะแผงมีน้ำหนักมากนะ แผง 340 วัตต์ครับ โพลีฟูลเซลล์ครับ 8 แผงนี้ต่ออนุกรมกันนะครับ ใช้แบบไฮโวลต์ช่วงงานบนหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต่ออนุกรมกันแล้วก็ลงมาเป็น 2 เส้นนี้นะ แดงบวกดำลบครับ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าระบบกับเครื่อง Hybrid Off Grid นะครับ เดี๋ยวจะค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่งเรื่อง Hybrid Off Grid โอเค เรียบร้อยครับ